ตัวนี้นะครับ มาใส่แทน นะครับ ส่วน สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ มาทำ อะไรที่มัน น่าจะมีประโยชน์นะครับ กับช่าง รุ่นใหม่ๆนะครับหรือว่าน้องๆที่ ชอบเครื่องยนต์นะครับชอบแต่งเสริม รถยนต์นะครับวางเครื่องใหม่นะครับหรือ เกี่ยวกับการทำเกียร์นะฮะ ซื้อเครื่องมานะครับเกียร์ไม่ตรงกับบ้านเราบ้างอะไรบ้าง นะครับวันนี้ก็ ผมมี คำแนะนำนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อที่จะแบ่งปันความรู้นะครับหลายท่านก็อาจจะรู้แล้ว นะครับหรือว่าหลายท่าน ก็อาจจะ ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรา ลองชมกันดูนะครับกับเครื่องยนต์ นะครับเครื่องยนต์ ED 25นะครับมาทำเป็นเครื่องนอกเกียร์นอก ครับเกียร์มันเป็นเกียร์นอกนะฮะติดมากับเครื่องทั้งเครื่องทั้งเกียร์ เอามาวางนิสสัน นะฮะคันที่อยู่ด้านหลัง นะครับซึ่ง เครื่องเดิมมันเป็นเครื่อง Z16 นะครับ Z16
สวัสดีครับ
นะแล้วก็ เราจะเอาเครื่องดีเซลลงไปนะครับมันมีปัญหาในเรื่องของระบบเกียร์ นะครับซึ่งเกียร์บ้านเรา นะครับ แล้วก็เครื่องใหม่นะครับเป็นเครื่องดีเซลเป็นเครื่องนอกเกียร์นอก
เขียนหน่อยเขียนหน่อย
นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าทำ แบบไหนได้บ้างนะครับ
น่าจะไปดูให้ปะ เดี๋ยวให้ปะ จะเลือกให้ปะด้วยนะไม่ได้ไม่ได้
นั่นนี่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล นะครับ แต่ ระบบเกียร์ นะครับมันไม่เหมือนกัน ระบบเกียร์มันไม่เหมือนกันนะครับ นี่เป็นเครื่อง Z16 นะครับซึ่งเป็นเครื่องบ้านเรา นะครับส่วนเจ้าเกียร์ตัวนี้นะครับมันเป็นเกียร์นอก นะฮะคันเข้าเกียร์ก็ต่างกันนะครับ นี่คันเข้าเกียร์ มันต่างกัน นะครับ ส่วน อย่างอื่นนะครับ อย่างอื่นแผ่นคลัตช์จานกด
2 วินาทีแล้ว
นะฮะมันก็ใกล้เคียงกัน
2 วินาที
นะครับเราดูแล้วมันใกล้เคียงกันนะครับแต่ความแข็งแรง ตัวนี้นะครับฟันเฟืองของจานกดคลัตช์ นะฮะแล้วก็ตัวแผ่นคลัตช์นะครับฟันเฟืองนี้ นะครับเราต้องนับฟันเฟืองด้วยนะครับว่าฟันเฟืองมันเท่ากันไหม นะครับ
2 วินาทีแล้ว
ส่วนตัวนี้นะครับเป็นเกียร์
อย่าออโต้
นะฮะตัวนี้เป็นเกียร์บ้านเรา
อย่าออโต้
นะครับคือเกียร์ Z16 นะครับตัวนี้ ครับตัวนี้เกียร์ Z16 นะครับซึ่งเป็นตัวบ้านเรา นะครับ แล้วก็เราจะเอาเกียร์ตัวนี้นะครับ ชนเข้ากับเครื่องยนต์นะฮะ นิสสัน TD 25นะฮะตัวนี้ นะครับ
ผมบางอย่าง
เพราะฉะนั้นเราต้องนับดูฟันเฟืองตัวนี้ด้วย นะครับแผ่นคัดนะครับว่ามี ฟันซี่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 เนี่ยฮะมันเข้ากันหรือเปล่า นะครับ ก็คือเราทำการ เปลี่ยนหัวหมูมันนะครับ เปลี่ยนหัวหมูนะฮะ เอาหัวหมูของ Z16 เครื่องตัวนู้นนะฮะออกไป นะครับแล้วก็เราเอาหัวหมูของ ตัวนี้นะครับ มาใส่แทน นะครับ ส่วนปกติแล้วของนิสสันไส้ใน นะครับไส้ในตรงนี้ฮะ ปกติแล้วมันจะใส่กันได้นะครับ โดยปกตินะฮะหลายๆคันหลายๆรุ่นมันก็จะใส่กันได้
อร่อย
นะครับ
มันกินดู
นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่า มันจะใส่กัน ได้ไหมนะครับเดี๋ยวรอชมตอน